ฟังรายชื่อแล้ว ก็ บอกว่าผู้ชมพลาดไม่ได้เลยเรื่องนี้ เป็นรุ่นที่สิบแปดการแข่งขันวันนี้ด้วย
ขอบคุณอีเดมิสึครับ ขอบคุณโซ่รถจักรยานยนต์ดีๆ ทีอาร์ทีมครับ โชควินัยภูลวิลล่า ขอบคุณนะกิติพงศ์กาเมนก็มอบ holeshot มาให้กับ เอ็ม เอ็กซ์ ทู เอ บี นะครับ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ต้องขอบคุณนะ ในส่วนของบริสโตนด้วย นะครับ และขอบคุณนะ สนามเจ้าเงาะนะ คุณปิยะฟูเฟื่องผู้การ แล้วก็อาสมหมายจันฉายนะครับ เอ้า มาชมกันครับ
เรามาชมกันต่อเลยครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ตาร์ทขึ้นมาแล้ว ในหน้าคือสตาร์ทก็ ปลายบอกวิยังไม่ขึ้น ดูดิครับ นายหน้าคสตาร์ทน้ำมองก็ กำลังเช็ครถ ธง เขียว กำลังขึ้น เดินไปหน้าเกสตาร์ทธงเขียวธงแดง เพื่อชี้ให้กับนักแข่งได้มีความพร้อมแล้วก็ออกสตาร์ท ปลายสิบห้าวิยกขึ้น ดูในโค้งแรกครับ ไป มี jump start หนึ่งคันเลยครับ อามพลขึ้นมาก่อนอีกแล้วครับหมายเลขตองหนึ่ง อามพลขึ้นมาก่อนครับ โอ้โหวันนี้อามพลมาสดเหลือเกิน อามพลขึ้นมาก่อนใน jump start ดูที่อามพลครับแม่ โอ้โห สดครับและณัฐนนท์ศรีใหม่ครับมาอีกแล้วครับสองหนึ่งหนึ่ง ณัฐนนท์ศรีใหม่ครับเดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับ ขึ้นตำแหน่งที่สอง เอาแล้วคู่นี้นะครับน่าจับตาดูนะครับณัฐนนท์ศรีใหม่กับอำพล ธนาวุฒิ อิ่มทิพย์ เอาละสวยมาก ธนาวุฒิอิ่มทิพย์ขึ้นอันดับที่สามครับ ขึ้นมาทางตรงอยู่ที่อัมพล แล้วก็ณัฐนนท์ศรีไหม ธนาวุฒิอิ่มทิพย์ แล้วก็ตามด้วย โอ้โหมาก็ชักกระบวนกันมาแถวเลยครับ โอ้โหเขาบอกว่ามีความเร็วสูงมากเลยครับ ผ่านหน้าเวทีนี่มองแทบไม่ทัน โอ้ออกมาสวยมากและผู้นำก็ยัง โอ้โหเบ่งบอกได้เสมอเลยครับธนาวุฒิอิ่มทิพย์ยังนำที่สามและผู้นำในฤทธิ์หมายเลขตองหนึ่ง อัมพล อัมพลก็ไปได้สวย ชักมาที่สองก็ยังอยู่ที่หมายเลขสองหนึ่งหนึ่งธนาวุฒิ อิ่มทิพย์อันดับที่สาม ณัฐนนท์ศรีใหม่นี่วันนี้มาสดอีกแล้ว มาใน คราวนี้ ไรบี้นะครับ ลายตามหมายเลขตองหนึ่ง รุ่นที่สิบเก้าการแข่งขันนะครับ หกสิบห้า อายุไม่เกินสองปีครับ ให้นำรถเข้าเกตตาร์ด้วยลายโมโต รุ่นที่สิบเก้าของการแข่งขันครับนำรถเข้าเกตตาร์ได้เลยเอาแล้วมีการนอกรอบขึ้นไปครับ รุ่นที่สิบเก้าการแข่งขันครับพร้อมแล้วนำรถเข้าเกตตาร์ได้เลยครับ ก็ยังนำมาดีเลยเกินละหมายตองหนึ่ง และนาที่สองยังอยู่เหมือนเดิมหมายเลขสองหนึ่งหนึ่ง ณัฐนนท์ศรีใหม่ ณัฐนนท์เพิ่งก้าวมาอยู่ภาคตะวันออก ปีแรกครับ เข้ามาปุ๊บปั๊บก็ ทำให้ วงการภาคตะวันออกครับนะตกใจกันเป็นแถวเลยว่าเขามาจากไหนครับ มาแล้วมาสดไปด้วย หลับหมายสองหนึ่งหนึ่งณัฐนนท์ศรีใหม่ ที่สามยังไม่เปลี่ยนครับ ตำแหน่งที่สามยังไม่เปลี่ยนธนาวุฒิอิ่มทิพย์ คนนี้ใช้มาได้ไปสามครับ สำหรับธนาวุฒิอิ่มทิพย์ ส่วนผู้นำในกรณีก็ จะหมุนเดียวจบหรือเปล่าหลับหมายตองหนึ่ง อัมพล โอ้โหแล้วผู้นำงี้ลิ้วเลย ผู้นำงี้ลิ้วหรือ เรามาดูที่อัมพลครับ ณัฐมนต์ศรีไหมขึ้นอันดับที่สอง ณัฐนนท์นี้ คงไม่เลี้ยวไม่รอเลยครับตำแหน่งที่สวยเหลือเกิน ที่สามยังอยู่เหมือนเดิมครับ
มีท่านผู้ชมทำเงินหล่นไว้ที่
โอ้
ตะบางพีนะฮะ มีท่านผู้ชมทำเงินหล่นไว้ตะบางพีพันสามร้อยบาทนะครับทำเงินหล่นไว้นะครับก็ขอให้มารับคืนได้ขอให้เป็นสัตว์จริงนะครับ ถ้าไม่จริงขอให้เจอ เจอแผ่นดินไหว นะฮะ
<laughs>
ถ้าไม่มีใครมารับผมจะใส่ไปในโฮช็อตเลยนะครับอีกพันสามร้อยบาท นะครับจากเดิม สองพันห้าร้อย จากเบสซับบิมิชั่นผมจะใส่ไปอีก หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับถ้าไม่มีใครประสงค์รับเงินนะครับ
เรามาดูดิครับเหมือนเดิมครับแม่ วันนี้สดแล้วกันเลยครับเอาแล้วพระพิรุณก็ปล่อยปลายมานิดหน่อย ตอนนี้พระพิรุณก็ ปล่อยปลายมานิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับถือว่า ฝนที่ตกนี่ก็เป็นฝนเทียมนะ พวกเราก็ป่วยกันเต็มเทียม เอาแล้วณัฐนนท์ศรีใหม่ไล่กดตื้นกันมาเรื่อยๆครับ แม่ ทำให้อัมพลงี้ ตกใจเหมือนกันครับ อัมพลงี้ เหลียวมองหลังตลอดเพราะว่ากระจกหลังจกกระจกรถไม่มีต้องใช้ นะตัวเองครับตะแคงมองหลังว่าเพื่อนมากันยัง แต่ อย่ามาเผลอไม่ได้ครับหลับนั้นณัฐนนท์ศรีใหม่ นี่แปดสิบสองเป็นเจ้าแหนสิทธิโชค ลองดูหนึ่งกับสองครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเป็นอะไรครับ โอ้โห ทางตรงนี้ยืดเลยครับหลับตรงหนึ่ง ทางตรงนี้ยืดเลย อัมสารวุฒิ หรือธนาวุฒิอิ่มทิพย์ ยังตกอันดับที่สาม สี่เศษที่สี่ยังอยู่ที่สองเจ็ด สองเจ็ดก็ สำหรับ เรียบร้อยครับตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งก็สองเรียบร้อยตำแหน่งที่สาม แปดสาม ธนวุฒิอิ่มทิพย์ และตำแหน่งที่สี่สองเจ็ดเตชิน ที่ห้า กำลังขึ้นมาเลยครับ สี่ที่แปดสี่ที่เศษ และตำแหน่งที่หก หนึ่งสี่ห้า